สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผมวันนี้นะครับคุณสนธยา คุณปลื้มนะครับอดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงนะครับกระทรวงท่องเที่ยวกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวง วิทยาศาสตร์นะครับผมเคยสัมภาษณ์ตั้งแต่สมัยที่ผมเริ่มทำงานนะฮะสวัสดีครับคุณสนธยาครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็ผมขอเท้าความนิดนึงได้ไหมฮะว่า
สวัสดี ครับผม
ผมไปคุยกับคุณสนธยาครั้งแรกผมจำได้คุณสนธยาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยว
ใช่ประมาณปี 46
46
2546 ตอนนั้น
ตอนนั้นรัฐบาล
หลังจากปรับโครงสร้างระบบราชการ
ครับ
ที่มีการตั้งกระทรวงใหม่เกิดขึ้นนะตอนนั้นแล้วผมเป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาคนแรก
อ๋อใช่ใช่เป็นกระทรวงใหม่
กระทรวงใหม่
ท่องเที่ยวและกีฬาแล้วตอนนั้นมันมีงานซึ่งมันก็เกี่ยวกับน่าจะเป็นแคมเปญ
ครับ
Amazing Thailand อะไรนี่แหละ
นะฮะ Amazing ตอนนั้นเป็น Amazing Thailand แล้วก็ อาจจะเป็น Unseen Thailand
อ่าฮะ
ตอนนั้นที่ตอนใหม่ๆที่เราเริ่มกันนะฮะ
ครับ
ครับ
แล้วก็คุณสนธยาจริงๆตอนนั้นคุณสนธยาเล่นการเมืองนานแล้วใช่ไหมตอนปี46เนี่ย
คือผมเป็นสสตั้งแต่ปี 2535
2535
นะฮะแต่ถ้าเดินการเมืองเต็มๆตัวเนี่ยตั้งแต่ปี 2531 นะครับตอนนั้นนี่การเลือกตั้งปี 2531 เนี่ยที่ได้ตั้งใจว่าจะลงสมัครผู้แทนราษฎร
ฮะ
แต่เขายุบสภาเร็วอายุผมขาดไป5เดือน
อ๋อ
ตอนนั้นอายุยังไม่ครบ 25นะครับ
อ๋อคือจริงๆแล้วเนี่ยคือโดยวัยเนี่ยยังไม่ถึงแต่ว่าเอาจริงถ้าตอนนั้นถ้าลงอ่ะก็ชนะ
ก็
<laughs> คือ
ยังเราคงจะไอประมาณการอะไรยังไม่ได้นะในสมัยนั้นแต่ก็คาดว่าเราก็ต้อง
อ่า
ทำเต็มที่เพื่อให้ประชาชนได้ไว้วางใจเลือกเราเข้ามา
ฮะฮะ
นะครับ ในปี 2531 เนี่ย ผมอายุขาดไปประมาณ5เดือน
อืมอืม
ตอนนั้นนะครับก็เลยทำหน้าที่เป็นคล้ายๆเป็นผู้ช่วยสสของคุณน้าผม
อ๋อ
นะฮะท่านนิคมแสนเจริญซึ่งตอนนั้นท่านดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็เดินการเมืองมาเต็มที่ตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ก็คือได้เรียนรู้งานการเมืองจากจริงๆคนในครอบครัว
ใช่ครับ
แล้วก็ได้เรียนรู้งานแล้วก็ในที่สุดหลังจากนั้นเนี่ยถึงจะลง
ถึงลงตอนปี 2535 นะฮะก็เดินอยู่ประมาณสัก4ปีกว่าๆเต็มๆ
อืม อืม แล้วคุณเดี๋ยวนะคุณสุริยาเป็นสสตอนนั้นกว่าจะได้เป็นรัฐมนตรีจริงๆไม่นานใช่ไหม
ก็ปี 2538 ที่จังหวัดชลบุรียกจังหวัด
ฮะ
6 คนตอนนั้นนะครับผมก็ได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
อ่าฮะ อ่าฮะ
ตอนนั้นท่านนายกบรรหารศิลปอาชา
อ๋อรัฐก็คือตอนนั้นอยู่พรรคชาติไทย
นะครับ ชาติไทยใช่
อ๋องั้นตอนแรกเนี่ยตอนนั้นผมยังจำได้คุณสนธยาเริ่มเล่นการเมืองก็คือพรรคชาติไทยได้เป็นรัฐมนตรีตั้งแต่อายุ30กว่า
30นิดๆนะฮะก็คือเพิ่งข้ามเส้นตามรัฐธรรมนูญเขากำหนดว่า
30 นิดเดียว
ฉบับนั้นนะรัฐมนตรีต้องอายุไม่น้อยกว่า30ปีบริบูรณ์
อืม โอ้งั้นผมรู้สึกว่าอายุโอเคคุณสนธยาวันนี้อายุยังไม่มากนะผมต้องบอกท่านผู้ชมยังเป็น young baby boomer
<laughs> ใช่
คือแต่ว่า
60ยังถือว่ายัง baby boomer อยู่
60นี่อายุไม่มากเมืองไทยต้อง80ถึงอายุมาก
ใช่
แต่ว่าประสบการณ์การเมืองคุณสนธยาเนี่ยผมคิดว่ามันมากกว่าหลายคนที่ ที่อยู่ในการเมืองรอบนี้นะคือโดยวัยอ่ะเพราะว่าคุณอยู่ในเกมนี้มาตั้งแต่แบบก่อน30อ่ะ
ครับ
มันเป็นแบบสิ่งที่ครอบครัวก็ทำมาคุณก็ทำต่อ
ใช่ก็เป็นพื้นฐานตั้งแต่รุ่นคุณพ่อมาที่ปูพื้นฐานมาแล้วตอนที่ได้มีโอกาสมาเป็นรัฐมนตรีครั้งแรกนะ
อืม ฮะ
อายุ30คิดดูก็ถือว่าน้อยนะ
น้อยมากน้อยมาก
อาจารย์ผมเนี่ยที่ผมพูดอยู่ตลอดพูดกับใครผมก็บอกอยู่ตลอดก็คือท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมท่านปลัดศิววงศ์
ฮะ ปลัดศิววงศ์
ครับผมขึ้นไปทานกาแฟกับท่านเกือบทุกเช้าเพราะท่านเป็นปลัดเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่ทุกคน
อ่า อ่า ที่ทุกคนรักใช่ใช่
รัก ผมขึ้นไปดื่มกาแฟกับท่านเกือบทุกเช้าที่ผมไปถึงว่าถ้าท่านอยู่ผมจะขึ้นไปถามเรื่องงาน
อืมอืม
ถามเรื่องนู้นเรื่องนี้คือ การที่เราจะเรียนรู้ต้องยอมรับก่อนว่าอย่าไปอายที่จะบอกว่าเราไม่รู้
อืมอืม
เขาจะได้บอกเราได้อย่างรู้ว่า เต็มที่ไม่ใช่สอนจระเข้ให้ว่ายน้ำอย่าให้เขาคิดแบบนั้น
อืม ฮะ ฮะฮะ
นะครับผมก็ไปเรียนท่านบอกว่า เนี่ยผม เพิ่งเข้ามาเนี่ย
สนธยาคุณปลื้ม <laughs> ยังหนุ่มอยู่
ผมเข้ามาเนี่ยนะครับเนี่ยก็ท่านก็เขาก็ถือท่านเป็นอาจารย์ผม
ครับ
ครับ
ครับปลัดศิววงศ์นี่ข้าราชการรักเยอะนักการเมืองก็เคารพเยอะงั้นแสดงก็ได้เรียนรู้งานในช่วงเวลานั้นเติบโตขึ้นมาเห็นการเมืองตอนเนี้ยคือที่ผมเท้าความถึงอดีตเพราะว่า
ใช่ครับ ครับ
เวลาเนี่ยมันผ่านไปนานมากแต่ดูเหมือนว่าการเมืองไทยอ่ะ มันถอยหลังไปเยอะ มันถอยหลังหรือไม่มันก็อยู่นิ่ง
อืม อืม
คือมันเหมือนกับในสมัยที่ตอนนั้นเรามีรัฐธรรมนูญ 40 ใช่ไหมฮะหลังจากช่วงรัฐบาลคุณบรรหาร
ใช่ อืม
เดินหน้าร่างรัฐธรรมนูญ 40 ร่างเสร็จคุณทักษิณใช่มันเดินไปข้างหน้าเสร็จแล้วมันถอยหลังมันรัฐประหารสองรอบเนี่ย
ใช่ ปฏิรูปการเมือง
เล่าให้ผมฟังนิดนึงว่าที่คุณสนธยาเห็นเนี่ยมันคืออะไรเห็นแล้วแบบมันน่าเศร้าไหมที่มันย้อนกลับไปแบบนี้มันยึดอำนาจสองรอบยุบพรรคการเมืองตัดสิทธิ์กันไปมาแล้วเสร็จแล้วก็เหมือนกลับมาที่เดิม
ก็ อันนี้อย่างที่คุณปลื้มบอกเนี่ยมันก็เป็นวัฏจักรนะแล้วผมก็อยู่ตรงนั้นทั้งสองรอบนะ
อืมอืม อืม อืมอืม
ฮะผมอยู่ในรัฐบาลที่ถูกรัฐประหารทั้งสองรอบ
อืม
นะครับทั้งตอนปี 48 ที่รัฐประหาร 49 แล้วก็ปี
อืม
57 นะครับ
อืมอืม
ซึ่งก็ถือว่ามันก็เป็นเหตุการณ์บ้านเมืองเหตุการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นและมันก็จะทำให้เราเห็นว่าพอรัฐประหารครั้งหนึ่งเนี่ย
อืม
ประชาคมโลกเขาก็จะมองมาอีกแบบหนึ่ง
อืม
นะครับเพราะว่าในประชาคมโลกปัจจุบันเนี่ยเขาจะมองเรื่องของปฏิวัติรัฐประหารนะครับเป็นการที่ทำให้ประชาธิปไตยถอยหลังอันนี้คือการมองจากภายนอกซึ่งภายในประเทศของเราก็จะมีในส่วนของเรื่องปัญหาของเราเองอีกนะครับที่ว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไรยังไงซึ่งก็จะต้อง
อืม
มีทั้งในเรื่องของกฎหมายมีทั้งในเรื่องของการตรวจสอบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้มันเป็นภายในที่เราก็ต้องมาดูกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นอย่างไร
ฮะ อ่า
แต่มันก็ทำให้ ชะงักแล้วก็หยุด
อ่าฮะ
ตามที่เราเห็นแล้วก็มันก็จะอยู่ในเขาเรียกว่าในแวดวงหรือในวงจร
วงจรนะ
ทางด้านการเมืองของเราแบบนี้นะครับเหมือนกับครั้งนี้
อ่า
นะครับก็เหมือนกับว่าตั้งแต่คราวที่แล้วและที่มาก็จะมีบอกว่า สืบทอดอำนาจ
อืม
นะครับแล้วก็ เป็นในส่วนของเรื่องการ ที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมอันนั้นเนี่ยแล้วก็คราวที่แล้วผมก็อยู่ใน
อืม
ในฝั่งของพลังประชารัฐในเรื่องของการที่มาเริ่มในเรื่องของการตั้งพรรคเหมือนอย่างที่ผมบอกตอนตั้งพรรคเราก็เข้าไปมีส่วนร่วมตั้งแต่เริ่มต้นกับเขา
อืม อืม อืมอืม ครับครับ
นะครับตั้งแต่ตอนนั้นอยู่ เนี่ยมันก็เป็น คืออย่างหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องยอมรับใน วง แวดวงวงจรการเมืองของเมืองไทยนะที่ว่า
ที่มันเป็นแบบนี้แต่มันต้องออกจากไอ้วงจรอุบาทนี้ไหมที่นักวิชาการเขาใช้คำนี้มันเป็น vicious cycle เนี่ยต้องออกไหม
ใช่ นักวิชาการเขาจะเรียกวงจรอุบาท
อืมอืม
แต่การที่ออกจากวงจรอุบาทเนี่ยมันต้องมีหลายๆอย่างมาประกอบกัน
อืมอืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นที่สำคัญก็คือในเรื่องของโครงสร้าง ใช่ไหมโครงสร้างของบ้านเมือง
อืม
นะครับแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างของการเมือง
อืมอืม
นะครับซึ่งสองอย่างเนี่ยมันจะต้องทำให้เราสามารถร่วมกันในการก้าวข้ามอะไรต่างๆเนี่ยออกไป
อืมอืม
ซึ่งผมเชื่อว่า ระยะเวลาแล้วก็คนรุ่น X Y Z นะทุกเจนเนี่ย นะครับจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะก้าวข้าม
ครับ
โดยที่ความเห็นของผมนะว่า จะต้องไม่ใช่แบบก้าวกระโดดหรือว่าพลิกฝ่ามือ
อืม
เพราะว่าทุกคนเนี่ยโตขึ้นมาในแต่ละยุคนะครับประสบการณ์ก็ต่างกัน
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอาทั้งหมดมาเนี่ย มาผสมผสานกันและหาทางที่ดีที่สุดไม่ใช่ว่าก้าวข้ามแบบพลิกฝ่ามือเลยเนี่ยผมว่าจะไปได้ดีประเทศไทยเพราะว่าทรัพยากร
ครับ ครับ
ทุกอย่างเรามีพร้อม
ครับ
บุคลากรที่มีความรู้ความสามารถมีอุดมการณ์เราก็มีพร้อม
อืม
นะฮะอยู่ที่ว่าเราจะเดินไปด้วยกันได้ยังไง
จากการหาเสียงในพื้นที่เนี่ย มีคนหลายวัยที่จะใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งรอบหน้าเนี่ย
ใช่
เขาส่วนใหญ่เขาต้องการเห็นอะไรเวลาที่คุณสนธยาได้คุยกับเขาลงพื้นที่เนี่ยดูแลพื้นที่สำหรับชลบุรีเนี่ย
คือเขาต้องการเห็น
10 เขต
ความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
อือฮึ
นะฮะเหมือนกับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอเคเราก็ไม่ได้บอกว่ามันดีหรือไม่ดียังไง
อือฮึ
นะครับมันเป็นสิ่งที่ทุกคนสัมผัสดูก็รู้ว่าเป็นอย่างไรแต่ในส่วนที่เราเห็นอยู่ก็คือว่าทุกคนต้องการเห็น
ฮะฮะ
นะฮะ ในสิ่งที่ เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ใหม่บนพื้นฐานหลายๆอย่างทั้งคนใหม่ ระบบใหม่ นะครับหรือว่าอาจจะเห็นว่ามันอาจจะมีความหวังข้างหน้าถ้ามีการเปลี่ยนบุคคล
อืม
นะฮะหรือว่าทีมที่เข้าไปทำงาน
ที่เข้าไปทำงาน ที่เข้าไปรับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจสังคม
นะฮะ ใช่ตรงนั้นเลยนะฮะส่วนใหญ่เขาเนี่ยเขาจะบอกว่าคือตรงเนี้ยเขาบอกอยู่มานานแล้ว
อืม
นะฮะคิดว่าในเรื่องของการที่จะเปลี่ยนเนี่ย
อืม
นะครับก็คิดว่ามันคาดหวังว่าจะมีอะไร ที่ดีกว่า
งั้นแสดงว่าเวลา
ซึ่งเขาก็มองย้อนหลังขอโทษคุณเขาก็มองย้อนหลังไปถึงว่าก่อนหน้านู้น
อ่าฮะ
นะฮะเคยมีในส่วนของเรื่องประสบการณ์มาอย่างไรผลงานอย่างไร
อ่าอ่า ฮะ
แต่ละคนมาเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับมันก็เป็นสิ่งที่สามารถที่จะทำให้เขาคิดได้ว่า ถ้ามีการเปลี่ยนแปลง
อืม
นะครับเขาก็มีความหวัง
ว่าเศรษฐกิจเขาจะดีขึ้น
ว่า ทุกอย่างก็จะดีขึ้น
คนคาดหวังได้ไหมว่าเพราะว่าสิ่งที่ผมเมื่อกี้ที่ถามถึงสมัยเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลไทยรักไทยเนี่ย แล้วในวันนี้อย่าง ทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยหลายคนก็เคยให้คำปรึกษาแล้วก็ร่วมงานรัฐบาลไทยรักไทยในอดีตนั้นด้วยเนี่ย คนคาดหวังได้ไหมว่าเศรษฐกิจมันก็จะดีอย่างน้อยเท่ากับยุคนั้นหรือไม่ต้องดีกว่านั่นคือความคาดหวังที่คนน่าจะหวังได้ใช่ไหม
อันนั้นเป็นความคาดหวัง
อืมอืม
เป็นความคาดหวังที่อาจจะเกิดจาก ผลงานที่ผ่านมาซึ่งก็เขาถือว่าเป็นสิ่งที่ตรวจสอบได้เห็นได้
อืม
นะครับแล้วก็ทีมงานนะฮะแล้วก็แนวคิด
ฮะ
นะครับและสิ่งปัจจุบันก็คือว่าองค์ประกอบแวดล้อมในปัจจุบันซึ่งในอดีตไม่เหมือนกันนะ
ฮะ
กับในปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจโลกต่างๆไม่เหมือนกันเอามองแค่จังหวัดชลบุรีในยุคนั้น
ฮะ
กับยุคนี้ก็เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด
อืมอืม
นะครับเพราะยุคนั้นเนี่ยตอน จะเป็นสภาพเศรษฐกิจในการเริ่มต้นของภาคอุตสาหกรรม
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยทางฝั่งชลบุรีเนี่ยเอาแค่ในชลบุรีเนี่ยเรามีถึงประมาณ15นิคมอุตสาหกรรมใหญ่
อืม
มีโรงงานมากกว่า 5,000 โรง
อืม
เฉพาะชลบุรีเนี่ยเรามีขนาดเศรษฐกิจถึง 2.4 แสน ล้าน
อืม
อันนี้ซึ่งก็ถือว่าใหญ่
ฮะฮะ
นะฮะใหญ่มากรองจากกรุงเทพเท่านั้นเอง
ครับครับ
เนี่ยอันนี้มันคือความเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยคนยุคนั้นกับคนยุคนี้ก็ไม่เหมือนกัน
อืมอืม
อย่างตอนยุคนั้นเนี่ยผมเพิ่งอายุเท่าไหร่อ่ะตอนนี้ผม60มีลูก 4คนซึ่งก็โตแล้วเนี่ย
อืม อืมอืม
นะครับความคิดความเห็นของคนต่างๆมันจะเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นการผสมผสานตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุด
ฮะทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยชลบุรีต้องการอะไรฮะมันเป็นต้องการนักท่องเที่ยวมากขึ้น ในพื้นที่ท่องเที่ยวเดิมให้คนกลับมาเท่าเดิมมันแค่นั้นหรือเปล่าหรือมันมีโครงการอื่นซึ่งคุณสนธยา จะพูดถึงกับเขาเวลาหาเสียงเนี่ย
คือมีสิ่งที่เราผลักดันกันมาอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะตั้งแต่สมัยยุค Eastern Seaboard
ฮะ
นะฮะยุค Eastern Seaboard ตั้งแต่ปี 2524 แล้วก็ตอนนั้นที่คุณน้าผมเข้าไปเป็นปี 2526 นะฮะแล้วก็มาถึง
ครับ
ยุคที่ผ่านมาถ้ามองถึงนั่นก็คือ
อืม
EEC
อืมอืม
นะครับตอนนี้มาถึงยุคนี้เรามี NBZ ก็คือ New Business Zone ที่จะต้องทำกันขึ้นมาใหม่เนี่ยนะฮะ
อ่าฮะ อ่า
ซึ่งก็ต้องมีการพัฒนากันมาอย่างต่อเนื่อง ถ้าพูดถึงท่องเที่ยวเนี่ยเป้าหมายของเพื่อไทยก็คือ3ล้านล้าน
อืม
นะครับ3ล้านล้าน
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยชลบุรีเฉพาะพัทยาเนี่ยปีหนึ่งประมาณ 270,000 ล้าน
อืมอืม
พอมีโควิดปุ๊บเนี่ยเราหายไปเลย
อืมอืม
นะครับเหลือเฉพาะนักท่องเที่ยวคนไทยแค่ประมาณทัก 20% ไม่เกิน
ซึ่งมันไม่
ซึ่
พอทำให้เศรษฐกิจไทย
งมันไม่พอ นะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยตอนผมเป็นนายกเมืองพัทยาเราก็มองตั้งแต่ก่อน มีโควิดแล้วว่าตลาดไทยสามารถโตได้กลุ่มนักท่องเที่ยวเฉพาะในแต่ละด้านเนี่ยสามารถที่จะโตได้เพื่อรองรับหากมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นซึ่งตอนนั้นยังไม่มีโควิด
ครับ ครับ
แต่เราเคยมีประสบการณ์เรื่องซาหวัดนกเรื่องอะไรมาแล้วนี่นะฮะ
อืมอืม
ก็มีการเตรียมตรงนั้นไว้เนี่ยพอมีโควิดปุ๊บเราจึงรับมือได้เร็ว
อืมอืม
นะตอนนั้นของเมืองพัทยา
อืม
นะครับแล้วก็หวังว่าทุกอย่างพอกลับเข้าไปสู่สภาวะปกติได้เนี่ย 3 ล้านล้าน
ฮะ
นะครับหรือว่าประมาณ 270,000 ล้านของพัทยาที่เคยมีก่อนโควิดเนี่ยก็สามารถที่จะกลับมาได้แล้วภาพรวมของชลบุรี ก็สามารถที่จะกลับมาได้ทั้งในส่วนของเรื่องสนามบิน รถไฟที่อาจจะมีขึ้น นะครับหรือว่าท่าเรือแหลมฉบังซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นการทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมาด้วย
อืม ครับ ครับ ครับครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญ
รถไฟนี่ต้อง ที่พูดถึงนี่เป็นสายซึ่ง เล็งว่าที่เขาจะเล็งสร้างคือสายอะไรฮะมันเป็นรถไฟความเร็วสูงนะหรือไง
ก็ ตอนนี้ที่เราเห็นคือเป็นรถไฟความเร็วสูง
อืม
นะครับที่ได้มีการ ได้ให้สัมปทานไปแล้ว
ครับ
นะครับหรือว่าสนามบินซึ่งก็ให้สัมปทานไปแล้วซึ่งอยู่ในระหว่างกระบวนการ
อ๋อโอเคงั้นตรงนั้นก็จะช่วยให้มีเงินสะพัดอีก
นะฮะอยู่ ใน อันนั้นก็คือเป้าหมายที่ผมบอกว่าตอนนี้ทรัพยากรความเปลี่ยนแปลงในพื้นที่เนี่ย มันเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
เราก็เห็นแล้วว่าในอีก5ปีข้างหน้าถ้าเกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้นเนี่ย ตามสิ่งที่คาดการไว้เนี่ย ว่าจะมีสนามบินเนี่ยต้องรับนักท่องเที่ยวเฟสแรกได้ถึง25ล้านคนต่อปีถ้าครบถึง50ปีตามสัมปทานนี้ก็คือ55ล้านคนต่อปีเนี่ยอะไรต่างๆใช่มันคือตรงเนี้ยทุกอย่าง
นั้นเที่ยวบินต่างประเทศลงที่นั่นเลย อ๋อ
มันจะต้องเป็นสิ่งที่จะต้องมีการ
ครับ
วางแผนเพื่อจะต้องมีการรองรับเพราะฉะนั้นทีมที่จะต้องมาดูในส่วนต่างๆเหล่านี้เพื่อวางแผนเนี่ย
ครับ
ก็จะต้องเป็นทีมที่ มีความสามารถแล้วก็ มองเข้าไปถึงจุดนั้นนะฮะแล้วต้องเตรียมทุกอย่างเหมือนทุกวันนี้ผมก็คุยกับทางในพื้นที่ทางภาคธุรกิจว่าเราควรจะต้องเตรียมอะไรกันบ้าง
ครับ ครับ อืมอืม
นะครับ